สาม
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องไข่ไก่นะครับ วันนี้เราจะมาตัดกระหล่ำปีอินทรีย์ของจัปเป้กันนะครับ เอาต้นนี้ก่อน
ตรงนู้นตรงนู้นนู่นต้นสีขาวๆนู่น
ต้น นี้
ใช่ครับ นี่ตัดตรงนี้นี่ ตัดตรงใต้นี้ ตัดไปทางนี้กันเลย เดี๋ยว เออตัดใต้ไปเลยก็ได้ ระวังมือนะ
ค่อนข้างที่จะหนามากเลยนะครับ มันยังไม่ขาดเลย
ระวังมือนะ
นี่นะครับก็คือหน้าตาเต็มของมันนะครับ เมื่อกี้เราจะถอนตรงรากมันเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าตรงต้นมัน ใหญ่มากครับ มีดมันไม่ถึง
เงยหัวให้ชมหน่อยครับ
เนี่ย
ถืออย่างนี้ดิ
ปุ๊บ เนี่ย
เป็นไงพูดด้วย
ก็รู้สึกว่ามันใหญ่มากครับ
เดี๋ยวเราจะลองไปทำอาหารดูใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทำอาหารกันครับ
โชว์ให้ดูหน่อย เออโอเคเอามาใต้ล่างหน่อย เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย